Pika Pika Peekaboo ฮัลโหลจ๊ะเอ๋เด็ดเด็ด Pika Pika Peekaboo ฮัลโหลจ๊ะเอ๋เด็ดเด็ด Pika Pika Peekaboo Pika Pika Peekaboo ฮัลโหลจ๊ะเอ๋เด็ดเด็ด ไหนใครงวงเงียอยู่ไหมไหนใครงงงอยู่ไหมเริ่มวันด้วยความสดใส มาเจอเอกันหน่อยเริ่มทักทายด้วย Peekaboo one and two and peekaboo Pika Pika Peekaboo นี่ไงยิ้มเลยละสิ Pika Pika Peekaboo Pika Pika Peekaboo ฮัลโหลจ๊ะเอ๋เด็ดเด็ด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
จ๊ะเอ๋ PeeKaBoo พี่สกายครับ
จ๊ะเอ๋ PeeKaBoo พี่พลอยค่ะ
จ๊ะเอ๋ PeeKaBoo พี่ข้าวค่ะ
จ๊ะเอ๋ PeeKaBoo ผมน้องนันเทครับ
เอ๋ PeeKaBoo น้องเฟรย่าค่ะ
จ๊ะเอ๋ PeeKaBoo ผมน้องทามครับเช้าเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ เปิดช่อง 7 HD ปุ๊บก็ต้องมาจ๊ะเอ๋กับน้องทามปั๊บ
นอกจากจะได้มาจ๊ะเอ๋กับพวกเราทุกคนแล้วเนี่ย เรายังมีอะไรเด็ดๆ ให้ติดตามอีกเพียบเลยครับ
และยังมีปุจฉาวิสัชนามาให้ลับสมองด้วยนะคะ
แต่ละสัปดาห์เราก็จะแบ่งกันเป็นคู่ๆ แล้วสำหรับสัปดาห์นี้เป็นหน้าที่ของคู่ไหนครับ
เห็นพวกเราสองพี่น้องแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าเช้าวันอาทิตย์แบบนี้เนี่ยเราเตรียมความบันเทิงและความสนุกสนานมาให้ทุกคนแน่นอนค่ะ ใช่ไหมดันเท่ เฮ้ยยังไม่หยุดหมุนอีกหยุดหยุดหมุนได้แล้ว หยุดแล้วนี่เอาอะไรมาเยอะแยะคะเนี่ย
พี่พลอยดู นี่
เห็นแล้วเยอะมากเลย
นี่คือตุ๊กตาของผมนะครับที่บ้านผมเนี่ยมีเป็นร้อยกว่าตัวเลยนะครับแต่วันนี้เอามาเที่ยวขึ้นผักสดแค่นั้นเอง
อ๋อ อันนี้คีบเองหมดเลย เก่งเก่งมากเก่งมากจริงๆพี่พลอยเนี่ยยังคีบไม่ได้เลยนะ แต่ว่าวันนี้นะคะ นอกจากความสนุกสนานความบันเทิงแล้วเนี่ย พวกเรายังเตรียมคำถามปุจฉาวิสัชนามาให้ทุกคนได้ทายกันอย่างสนุกสนุกด้วย แล้วก็วันนี้เราเตรียมอะไรมาอีกคะดันเท่
โอเคโอเคโอเค ใจเย็นๆนะ อ๋อ พอดีว่าน้องเขาตื่นเต้นนะครับ ไม่เคยออกทีวีมาก่อน ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ผมขอเมาส์สักนิดนึงคงไม่เป็นไรนะครับ ก็คือข้างๆโรงเรียนผมนะครับมีร้านตู้คีบใหญ่มากเลยนะครับ ผมก็จะชอบสิงอยู่ที่ตู้คีบแหละครับ อย่างวันที่ไม่ได้เนี่ยขั้นต่ำก็6-7ตัวแค่นี้แหละครับ เขาบอกชื่อนะครับ ตัวนี้ชื่อพี่บอยนะครับพี่จอยนะครับ คนสุดท้ายคือ ไมเคิลแจ็คสัน
โอ้
ดู
ตึ๊ด
ดู
ตึ๊ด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 โอเคโอเคโอเคเอางี้
ดูดู พี่พลอยครับพี่พลอย
ทุกคนคะพี่พลอยรู้แล้วพี่พลอยจะหาทางออกจากปัญหานี้ยังไง
ฮะพี่มีเทคนิคการคีบตุ๊กตาใหม่เหรอครับ
ใช่แล้ว
บอกให้หน่อยครับ
เดี๋ยวรอดูเลยนะมา
ฮะ ว้าวว้าว
และนี่ก็คือทางออกของพี่พลอยค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่พลอยเนี่ยจะให้ดันเทนั่งพักไปเลยยาวๆค่ะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่พลอยทำหน้าที่เองค่ะ
เดี๋ยวขอหยิบโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะครับ
ดีเลยค่ะงั้นพี่พลอยเนี่ยก็ต้องขอโทร confirm กับพี่ๆเขานิดนึงนะคะว่าฮัลโหลพี่ๆคะค่าตัวดันเทวันนี้เนี่ยพี่พลอยขอหมดเลยนะคะ
ไม่ดีกว่าครับไม่ดีกว่าครับเรามาทำงานเราก็ต้องทำงานสิครับ
ดีมากแล้วนี่พร้อมหรือยังคะเนี่ย
เนาะ พร้อมแบบสุดๆแบบสุดๆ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 ได้สุดๆในของสุดๆครับ
แต่พี่พลอยไม่เชื่อค่ะเนี่ยยิ่งพูดอย่างเงี้ยยิ่งไม่เชื่อเลยเดี๋ยวจะมีบททดสอบความพร้อมกันดีกว่า
ฮะ ได้ครับ
ถ้าภาษาอังกฤษนี่เราได้ไหม
ได้อยู่ครับ
อย่างสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
มีด
อีโต
เฮ้ยทรงดี
เป็นไงล่ะ
แต่มันง่ายไป
ฮะ
เป็นภาษาเกาหลีดีกว่าพี่ชาย
โอป้า
ร้อน
อบอ้าว
ไก่ย่าง
อบโอ่ง
เฮ้ยแล้วถ้ากบล่ะ
อบอบ
ภาษาอีสานเดิน
ยาง
วิ่ง
แลน
วิ่งไวๆ
แลนหันหัน
วิ่งไวๆไปซื้อไวๆ
แลนไวๆไปซื้อหันหัน
สุดยอด และจบลงไปแล้วกับคณะฮาจ้าเอ๋แห่ เอางี้ดีกว่าค่ะเราไปดู Peekaboo News กันดีกว่า
จบไปแล้วกับการแสดงบัดนี้ขอเชิญทุกท่าน ไปรับชม Peekaboo News กันเด้อค่ะ แต่ละแรง thank you.
PeeKaboo News.
PeeKaboo News ข่าวชิวๆเล่าเพลินๆมาพบกับทุกคนอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเรามีเหตุการณ์น่ารักน่ารักนะ ระหว่างตำรวจกับเจ้าหนูน้อยคนหนึ่งมาเล่าให้ฟังกันครับ วัยรุ่นฟันน้ำนมคนนี้เนี่ยไปทำอะไรให้ตำรวจได้ปวดสมองในวันนี้ เดี๋ยวเราไปฟังกันพร้อมๆกันเลยครับ 911 นะครับหรือว่า 911 ก็คือเบอร์แจ้งเหตุด่วนของตำรวจฝั่งอเมริกา ซึ่งเหมือนกับเบอร์ 191 ของประเทศไทยเลยครับ จริงๆ แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่า 2 เบอร์นี้เนี่ยมีคนที่เป็นสายเกรียนเนี่ยโทรไปป่วนวันละหลายต่อหลายรอบเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้มันแตกต่างครับ อยู่ดีๆ เจ้าหน้าที่911ก็ได้รับสายแจ้งเหตุด่วน เมื่อเจ้าหน้าที่รับสาย ปลายสายเนี่ยกลับถามว่า ฮัลโหล นั่นแมคโดนัลล์ใช่ไหม ผมขอสั่งชุด Happy Meal 1ชุดสิครับ เจ้าหน้าที่จะแก้ไขสถานการณ์ยังไง จะรับมุกหรือว่าสั่งสอนปลายสาย เรามาฟังกันเลยดีกว่าครับ เจ้าเด็กน้อย 5 ขวบนะครับที่มีชื่อว่าชารี จากเมืองเมซารัฐแอริโซนา ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่อยู่ดีๆนะครับ เจ้าหนูน้อยคนนี้ดันหิวครับ และเกิดอยากกินชุด Happy Meal ขึ้นมากระทันหัน Happy Meal เนี่ยเป็นชุดอาหารสำหรับเด็กนะครับของแมคโดนัลล์แต่เอ๊ะ เหมือนว่าเขาจะจำได้ว่าแมคโดนัลล์เนี่ยมันสามารถโทรสั่งแบบ Delivery ได้นี่นะ เจ้าหนูชาลีนะครับไม่รอช้าดำเนินการภารกิจสุดลับนะครับแอบจิกมือถือของพ่อเขาเนี่ยแล้วก็กดปุ่มโทรออกไปเพื่อสั่งชุด Happy Meal ที่เขาอยากจะกินนักกินหนาในทันที และนี่นะครับคือบทสนทนาของเจ้าหนูชาลี กับพนักงานแมคโดนัลล์ที่เขามโนเอานะครับว่า มันต้องใช่ และต้องใช่แน่ๆ ชาลีนะครับเปิดหัวก่อนเลย ทักทายเจ้าหน้าที่นะครับ สวัสดีครับ นั่นแมคโดนัลล์ใช่ไหมฮะ เจ้าหน้าที่นะครับก็เลยตอบกลับไปว่า นี่ไม่น่าใช่นะครับ ที่นี่เนี่ยเป็นสถานีตำรวจท้องถิ่นเมซ่า เจ้าหนูมีอะไรด่วนหรือเปล่า ชาลีนะครับก็ตอบกลับไป คือผมขอสั่งชุด Happy Meal จากที่นี่ได้ไหมฮะ คือผมเนี่ยหิวมาก หิวที่สุดเลยครับตอนนี้ ใช่แล้วครับทุกคน เจ้าหนูชาลีเนี่ยเขาโทรเข้าสถานีตำรวจเพื่อสั่งชุด Happy Meal แต่ว่ายังไม่ทันได้สั่งเลยนะครับ พ่อของเขาเนี่ยก็น่าจะเดินมาซะก่อน เจ้าหนูชาลีก็เลยต้องรีบวางสายไปครับ และเจ้าหน้าที่ผู้ที่รับสายในวันนั้นก็คือเจ้าหน้าที่แอนโทนีโบเนล่าถึงชาลีจะวางสายไปแล้วนะครับ แต่เพื่อความเรียบร้อย เจ้าหน้าที่แอนโทนีเนี่ยก็ได้โทรกลับไป เพื่อสอบถามเรื่องราวนะครับว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม นั่นไงฮะ เรียบร้อยเลยครับผมเจ้าหนูชาลีวัย5 ขวบโป๊ะแตกครับผมพ่อของเจ้าหนูชาลีเนี่ยรู้นะครับว่าลูกชายแสนซนของตัวเอง ได้โทรมาสั่งชุด Happy Meal กับ 911 ซะแล้ว พ่อของชาลีนะครับก็เลยรีบขอโทษเจ้าหน้าที่แอนโทนีเป็นการใหญ่เลยครับกับปฏิบัติการสุดแสบของลูกชายสุดซนของเขาแอนโทนีนะครับผมก็ไม่ได้ถือโทษโกรธอะไรเจ้าหนูชาลีเลยแม้แต่น้อยนะครับนอกจากจะไม่โกรธแล้วแอนโทนีเนี่ยได้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่นะครับที่กำลังออกลาดตระเวนอยู่บริเวณนั้นพอดีนะครับเพื่อทำภารกิจอะไรบางอย่างบ่าย 2ของวันเดียวกัน เจ้าหน้าที่นะครับคนที่ออกลาดตระเวนอยู่บริเวณนั้นก็คือเจ้าหน้าที่แลนดอฟวาลเดสได้กดกริ่งหน้าบ้านของเจ้าหนูชาลีนะครับเพื่อจัดส่งชุด Happy Meal ตรงถึงมือชาลีเลย ซึ่งนอกจากภารกิจส่ง Happy Meal แล้ว เจ้าหน้าที่วอลเดสนะครับก็ได้ให้คำแนะนำไปกับเจ้าหนูชาลีว่าการโทรหา nine one one ที่ถูกต้องเนี่ยต้องโทรด้วยเหตุผลอะไร สมควรไหม แล้วก็สมควรโทรณเวลาไหนนะครับ วิธีสอนเด็กน้อยแบบนี้เนี่ยชาลีเนี่ยเขาก็คงจะต้องจดจำไปยันเขาโตแน่นอนเลยครับ และข่าวนี้ก็สอนให้รู้นะครับว่านอกจากตำรวจเนี่ยจะมีหน้าที่พิทักษ์สันติราษฎร์แล้ว แล้วก็ยังมีหน้าที่ส่ง Happy Meal ให้กับเด็กๆอีกด้วยแหมไม่ใช่นะครับผมล้อเล่นนะฮะสำหรับ Peekaboo News ในวันนี้นะครับก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนักข่าวสกายต้องขอตัวก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะสวัสดีนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปสั่งชุด Happy Meal นะครับเพราะว่าตั้งแต่อ่านข่าวนี้มาเนี่ยรู้สึกอยากกินขึ้นมากระทันหัน ไปก่อนนะครับ
พิกาบูปุจฉา
ปุดแช
การแข่งขันที่ขี้เกียจที่สุดในโลกมีอยู่จริงที่มอนเตเนโกร
กติกาคือทำอะไรก็ได้ แต่ต้องนอนอย่างเดียว
ยกเว้นเข้าห้องน้ำทุกๆ8 ชั่วโมง
คำถามคือผู้ชนะนอนนานกี่วัน
ระหว่าง 15 วัน
หรือ50 วัน
Pika Pika Peekaboo.
พิกาบูวิสัชนา
วิสัชนา
การแข่งขันขี้เกียจที่สุดในโลกที่มอนเตเนโกร
ผู้ชนะนอนได้นานกี่วัน
คำตอบคือ
50 วัน
และนี่คือโฉมหน้าของผู้ชนะ
พี่ลีเดีย
กับพี่ฟิลิป
เสมอกันค่ะ เพราะว่าขี้เกียจพอกัน
บ๊ายบายไปแล้ว
นอนยังไงที่ตั้ง 50 วันเนี่ยโหพี่พลอยอยากรู้เลยใครจะมาทำลายสถิติได้
ผมมั่นใจเลยครับว่าถ้างานแข่งขันเนี้ยมาจัดที่ไทยแล้วก็รับรองว่าผมเป็นแชมป์แน่
โอ้โหพี่พลอยก็เชื่อว่าดันเท่เป็นแชมป์เพราะว่าดันเท่เนี่ยได้ฝึกฝนตั้งแต่ต้นรายการแล้วพี่พลอยเชื่อว่าทำได้แน่นอน
พิกาบูปุจฉา
ปวด
สัตว์ที่ขี้เกียจที่สุดในโลกคือตัวอะไร
ระหว่างสล็อต หรือโคอาลา
โอ้โห นอนกันเยอะซะด้วยสิ
Pika Pika Peekaboo.
พิกาบูวิสัชนา
วิสัชนา
สัตว์ที่ขี้เกียจที่สุดในโลกคือ1 วันมี 24 ชั่วโมง
โคอาล่านอนไปแล้ว 22 ชั่วโมง ดื่มมากินแล้วก็นอนต่อ
ส่วนสล็อตเนี่ยไม่ได้ขี้เกียจนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยเคลื่อนไหวช้าช้า
PeeKaboo Can Do
PeeKaboo Can Do วันนี้จะพาเพื่อนๆไปพบกับเมนู ป๊อบเค้กเค้กสุดป๊อป
ฟิตมาก active มาก สดใสร่าเริงจำบทเก่ง โอ้โห สมแล้วกับที่เป็นดันเท่ New Version
แน่อยู่แล้วสิครับผมสัญญาว่าจุดตัวขี้เกียจเด็กที่อยู่ตรงนั้น จะไม่มีทางมาเกาะผมได้อีกแล้วครับ
เก่งมาก มาป๊อบเค้กเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยดีกว่า
แล้ว ป๊อบเค้กมันแตกต่างกับเค้กธรรมดายังไงล่ะครับ
ป๊อบเค้กนะคะก็คือการนำเค้กเนี่ยแหละ แต่ว่านำมาทำให้เป็นชิ้นพอดีคำให้มันเป็นลูกกลมๆ เหมือน lollipop ไงสำหรับคนที่ชอบกินเค้กเนี่ยจะได้กินเค้กแบบชิ้นพอดีคำ
อ๋อ lollipop บวกเค้ก lollipop บวกเค้กกลายเป็นป๊อบเค้กนี่เอง
ใช่แล้วค่ะ เราจะเริ่มจากส่วนผสมก่อน เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง 1 นะคะคัสตาร์ดค่ะ butter cake white chocolate แล้วก็
It is sprinkle.
ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะผสมคัสตาร์ดลงในเนื้อ butter cake เดี๋ยวพอเราได้เนื้อเค้กเนียนแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะเอามาขึ้นรูปกัน อ่ะ ดันเทพปั้นให้เป็นก้อนเลย นี่กลมๆแล้วเนี่ย พอเราขึ้นรูปเป็นก้อนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเสียบไม้กันค่ะ
ได้ครับ เราก็เอาเสียบอย่าง
ใช่แล้ว
นี้เลยนะคะแบบนี้เลยครับ
เวลาที่เราเสียบไม้เนี่ยเราต้องทำเบาๆนะคะดันเท่เพราะว่าเนื้อเค้กเนี่ยเขายังไม่เซ็ตตัว จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเค้กเนี่ยแหละที่เสียบไม้แล้วเอาไปแช่ในตู้เย็นค่ะ ประมาณ 20-30 นาที พอเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชุบช็อกโกแลตกันค่ะ
ใช่ครับ ระวังมือนะครับ
พีคาพีคาพีคาบู
สวยไหมดันเท
สว่ยแบบ
น่ากินใช่ไหม <laughs> อ่ะเดี๋ยวพอเราชุบช็อกโกแลตเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะฮะ
เดี๋ยวเราจะทิ้งให้แห้งแป๊บหนึ่ง แล้วจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งกันตกแต่งเสร็จแล้วเป็นแบบนี้เลย
ครับ ใช่ครับ
โห
ชิมได้เลยใช่ไหมครับ
พี่พลอยเอาอันนี้แล้วกัน
พี่ถืออันนี้
อ่ะ อ่ะ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหอร่อยอ่ะ
โอ้โห
อร่อยมาก อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ พี่พลอยเชื่อแล้วว่าเมนูนี้อร่อยจริงค่ะ ใครนะคะที่อยากดูฉบับย้อนหลังเนี่ยสามารถดูได้ที่ bugaboo.tv ค่ะ อ๋อ และสามารถดูได้และติดตามได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลย มาพบกับพวกเราในรายการ PeeKabooJuniorจ๊ะเอ๋เด็ดเด็ดได้นะคะ ที่ช่อง 7HD เวลา 7:30 นทุกๆเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
อร่อยไหม จะเอาอีกแล้ว เอาอีกเหรอ
จุ๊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 
พี่พลอยมีนะ
บล็อกบล็อกบล็อกจุ๊จุ๊จุ๊ปั๊บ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 
Peekaboo, Pika Pika peekaboo, hello จ๊ะเอ๋เด็ดเด็ด
PeeKaBooJuniorจ๊ะเอ๋เด็ดเด็ด